ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับวันนี้มีเหรียญมาแนะนำนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เคนนะครับหลังเหรียญเป็นหลวงพ่อจงนะครับ ครับ เหรียญนี้ก็เป็นพระบ้านนะครับ ราคาไม่แพงนะครับหาเช่าบูชาได้ตาม ตลาดนัดพระเครื่องนะครับทั่วไปนะครับจะเจอนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญ ที่ไม่มีราคาแพงมากนะครับหลักร้อยนะครับ อาจจะหลักสิบด้วยครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันเลยครับ อันแรกครับเราหยิบเหรียญขึ้นมาพิจารณาแบบไม่ต้องส่องก่อนนะครับ นี่นะครับ วัดหนองกระดูกควายนะครับอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่นี่ครับ ไม่มีบอกนะครับ ว่าจังหวัดอะไรนะครับ วัดหนองกระดูกควายนะครับหลวงปู่เคนครับ ก็ส่องกันเลยครับ นี่ครับ ส่องดูหน้าหลวงพ่อก่อนเลยครับ หน้าหลวงปู่ครับ ดูครับพระแท้ครับดูยังไงมันก็แท้ครับ จะให้ไปเป็นพระเก๊ก็ไม่ใช่ครับ นี่ครับดูรายละเอียดครับ แท้แต่ราคา ในตลาดพระเขาเล่นกัน ไม่แพงนะครับ พุทธคุณทางใจครับ พลิกดูหลังเหรียญครับ นี่ครับหลวงพ่อจง พระจงนะครับ หลวงพ่อจงนะครับ สวยนะครับพื้นเหรียญเงา เสาห้านะครับพ.ศ. 2533นะครับ นี่ครับ หูเจาะครับเป็นแบบนี้ครับ ปิ้นนะครับปิ้นแบบนี้นะครับ ดูขอบเหรียญครับ นี่ครับ มาดูตัวตัดครับ ตัวตัด เป็นแบบนี้ครับ ตัดฉีกนะครับ อันนี้ไม่ได้ตัดขาดนะครับมันตัดฉีก นี่ครับ มาดูหัวเหรียญข้างหน้าครับ นะครับ นี่ ยังไงครับ เดี๋ยวดูตัวตัดนะครับตัวตัด เดี๋ยวข้างนี้ครับตัวตัดฝั่งนี้ครับฝั่งซ้าย เราขวาหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ เป็นตัดฉีกนะครับนี่ครับ เจอครับนี่ ตัดฉีกนะครับ ง่ายๆครับดูพระแท้ยังไงมันก็แท้ครับ นี่ครับ ราคาไม่แพงครับ ใครสนใจก็หาเช่าบูชาได้ครับตามตลาดนัดพระเครื่องนะครับ ส่วนมากจะอยู่ในพระเขียกองนะครับ เหรียญหลวงพ่อเคนนะครับหลวงปู่เคน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ